ตอนนี้เราอยู่กันใน 70 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับผู้หญิงครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่ 1 ว่ากันว่าคำว่า woman ที่แปลว่าผู้หญิงมาจากคำว่า wife man หรือ wife man ที่แปลว่าภรรยาของผู้ชาย ข้อที่ 2 โดยเฉลี่ยผู้หญิงจะพูดวันละ 20,000 คำโดยประมาณ ขณะที่ผู้ชายพูดเฉลี่ยแค่วันละ 7,000 คำเท่านั้น ข้อที่ 3 ในสมัยกรีกโบราณ ผู้หญิงนิยมนำเหงื่อของนักรบแกลดิเอเตอร์มาใช้บำรุงความงาม ข้อที่ 4 โดยธรรมชาติแล้วผู้ชายจะมีเหงื่อมากเป็น 2 เท่าของผู้หญิง ข้อที่ 5 โดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงอังกฤษจะมีรองเท้า 19 คู่โดยประมาณ แต่ได้ใส่จริงแค่ 7 คู่เท่านั้น ข้อที่ 6 ในประเทศอังกฤษ ตลอดชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะมีกระเป๋าถือประมาณ 111 ใบ ข้อที่ 7 40% ของประชากรสหรัฐมีคุณแม่ที่ยังไม่ได้แต่งงาน ข้อที่ 8 เป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงที่จะใช้เวลาในการแต่งตัวนาน หากนับตามชั่วโมง ตลอดชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะใช้เวลาแต่งตัวเกือบ 1 ปี ข้อที่ 9 เป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกันที่ผู้หญิงจะเป็นประจำเดือน เมื่อเอาวันที่เป็นประจำเดือนมารวมกัน ตลอดทั้งชีวิตผู้หญิง1คนจะมีประจำเดือนอยู่ประมาณ 4 ปี ข้อที่ 10 ผลงานวิจัยของประเทศอังกฤษชี้ว่าผู้หญิงใช้เวลากับการควบคุมอาหารมากถึง 17 ปี ข้อที่ 11 ผู้หญิงจะร้องไห้เฉลี่ยประมาณ 30-64 ครั้งต่อปี ขณะที่ผู้ชายร้องไห้เฉลี่ยประมาณ 6-17 ครั้งต่อปีเท่านั้น ข้อที่ 12 โดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายจะโกหก 6 ครั้งต่อวัน ซึ่งมากเป็น 2 เท่าของผู้หญิง ข้อที่ 13 สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 สหภาพโซเวียตมีผู้หญิงในกองทัพมากกว่า 800,000 คน ข้อที่ 14 ปัจจุบันอิสราเอลเป็นประเทศเดียวที่เกณฑ์ผู้หญิงเข้ามาเป็นทหาร ข้อที่ 15 ในประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีผู้หญิงตั้งท้อง 4% จากประชากรหญิงทั้งหมดโดยประมาณ ข้อที่ 16 หัวใจของผู้หญิงจะเต้นประมาณ 78 ครั้งต่อนาที ส่วนหัวใจของผู้ชายจะเต้นประมาณ 70 ครั้งต่อนาที ข้อที่ 17 ลิ้นของผู้หญิงมีจำนวนปุ่มรับรสมากกว่าลิ้นของผู้ชาย ข้อที่ 18 การวิจัยชี้ว่าผู้หญิงที่นอนกรนระหว่างการตั้งครรภ์จะมีลูกตัวเล็กกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้นอนกรน ข้อที่ 19 การวิจัยชี้ว่าผู้หญิงที่ตัวสูงมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าผู้หญิงที่ตัวเล็ก ข้อที่ 20 ตามสถิติทุกๆ 90 วินาทีจะมีผู้หญิง 1 คนเสียชีวิตจากการคลอดลูก ข้อที่ 21 ในประเทศสหรัฐอเมริกา เฉลี่ยแล้วทุกๆ 13 นาทีจะมีผู้หญิงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม 1 คน ข้อที่ 22 การดื่มน้ำไม่สะอาดทำให้ผู้หญิงบนโลกเสียชีวิตมากกว่าโรคเบาหวาน โรคเอดส์ หรือโรคมะเร็งเต้านมซะอีก ข้อที่ 23 โรคหัวใจเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของผู้หญิง ข้อที่ 24 การวิจัยพบว่าผู้หญิงตัวเล็กจะมีช่วงเวลาตั้งท้องที่สั้นกว่าผู้หญิงตัวสูง ข้อที่ 25 ผู้หญิงที่มีลูกมากที่สุดในโลกมีลูกทั้งหมด 69 คน ตามด้วย 62 คน และ 57 คน ข้อที่ 26 ผลสำรวจของประเทศอังกฤษชี้ว่าใน 1 วัน ผู้หญิงจะคิดเรื่องความสวยงามของหน้าตาตัวเองประมาณ 9 ครั้ง ข้อที่ 27 โดยธรรมชาติแล้วผู้หญิงสามารถทำอะไรหลายอย่างได้พร้อมกันดีกว่าผู้ชาย ข้อที่ 28 ในประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้หญิง 1 ใน 6 เคยมีประสบการณ์ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ข้อที่ 29 มีผู้หญิงเพียง 2% บนโลกเท่านั้นที่คิดจริงๆว่าตัวเองหน้าตาดี ข้อที่ 30 ใน 1 นาที ผู้หญิงจะกระพริบตาประมาณ 19 ครั้ง ขณะที่ผู้ชายกระพริบตาประมาณ 11 ครั้ง ข้อที่ 31 ผู้หญิงประเทศไนเจอร์มีลูก 7 คนโดยเฉลี่ย ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงที่สุดในโลก ข้อที่ 32 ผู้หญิง 80% บนโลกใส่ยกทรงที่ไม่เหมาะกับขนาดหน้าอกของตัวเอง ข้อที่ 33 งานวิจัยจากประเทศฝรั่งเศสในปี 2013 ชี้ว่ายกทรงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หน้าอกของผู้หญิงเสียรูป ข้อที่ 34 โดยธรรมชาติแล้ว ผู้หญิงจะอายุยืนกว่าผู้ชาย เพราะผู้หญิงมีระบบร่างกายที่แก่ช้ากว่า ข้อที่ 35 ในประเทศอังกฤษตลอดชีวิตผู้หญิง 1 คนจะมีทรงผมทั้งหมด 150 ทรงโดยเฉลี่ย ข้อที่ 36 การวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสฝันร้ายมากกว่าผู้ชาย ข้อที่ 37 ในประเทศจาไมกา โคลัมเบีย และเซนต์ลูเซีย มีจำนวนผู้หญิงเป็นเจ้านายมากกว่าผู้ชาย ข้อที่ 38 เซนต์ลูเซียเป็นประเทศเดียวในโลกที่ถูกตั้งชื่อตามผู้หญิง ข้อที่ 39 30% ของธุรกิจในสหรัฐอเมริกามีเจ้าของเป็นผู้หญิง ข้อที่ 40 ไมอามี่เป็นเมืองเดียวในสหรัฐอเมริกาที่ถูกค้นพบโดยผู้หญิง ข้อที่ 41 ในช่วงมัธยมปลาย ผู้หญิง 47% จะสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี งานช่างกล และคณิตศาสตร์ แต่มีเพียง 0.4% เท่านั้นที่เลือกเรียนด้านวิทยาศาสตร์หรือคอมพิวเตอร์ในมหาวิทยาลัย ข้อที่ 42 คอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกเป็นผู้หญิง ข้อที่ 43 ความคิดเรื่องที่ผู้หญิงต้องไม่มีขนรักแร้เริ่มต้นในปี 1915 ข้อที่ 44 ผลสำรวจของประเทศอังกฤษชี้ว่า 1 ใน 4 ของผู้หญิงอายุ 16-24 ปีเคยทำร้ายร่างกายตัวเอง ข้อที่ 45 ผู้หญิง 603 ล้านคนถูกทำร้ายร่างกายในครอบครัวแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกฎหมาย ข้อที่ 46 ผู้ซื้อหนังสือ Fifty Shades of Grey 80% เป็นผู้หญิง ข้อที่ 47 1 ใน 3 ของผู้หญิงในประเทศสหรัฐอเมริกายอมรับว่าตัวเองชอบดูหนังโป๊ ข้อที่ 48 ผู้หญิงที่เคยทำศัลยกรรมหน้าอกมีจำนวนการฆ่าตัวตายมากกว่าผู้หญิงทั่วไปถึง 3 เท่า ข้อที่ 49 ที่ประเทศอิตาลีใน 1 อาทิตย์ ผู้หญิงจะทำงานบ้านมากกว่าผู้ชายอยู่ 21 ชั่วโมง ซึ่งเป็นความห่างที่มากที่สุดในโลก ข้อที่ 50 สัญลักษณ์เพศหญิงถูกออกแบบตามกระจกของเทพีอโฟรไดติ เทพีแห่งความงามของกรีก ข้อที่ 51 ผู้หญิงมักมีลูกตาดำใหญ่กว่าของผู้ชาย ข้อที่ 52 ตลอดทั้งชีวิต ผู้หญิงจะกินลิปสติกที่ตัวเองทาไปประมาณ 2-3 กิโลกรัม ข้อที่ 53 80% ของริ้วรอยบนใบหน้าของผู้หญิงเกิดจากการรับแสงแดดมากเกินไป ข้อที่ 54 ในประเทศรัสเซียมีประชากรหญิงมากกว่าประชากรชายถึง 9 ล้านคน ข้อที่ 55 สมองของผู้ชายมีขนาดใหญ่กว่าสมองของผู้หญิงอยู่ 9% แต่ทั้งสองเพศมีจำนวนเซลล์สมองเท่าๆกัน เลยทำให้สมองของผู้หญิงมีความหนาแน่นมากกว่า ข้อที่ 56 ธรรมชาติสร้างให้ผู้หญิงต้องใช้สมองทั้งหมดในการฟัง ขณะที่ผู้ชายใช้สมองในการฟังเพียงครึ่งเดียว เพราะผู้ชายใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเหตุผล แต่ผู้หญิงใช้ทางด้านที่เป็นความคิดสร้างสรรค์และเหตุผลพร้อมๆกัน ข้อที่ 57 งานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีความสามารถในการเรียนรู้เร็วกว่าผู้ชาย ข้อที่ 58 ผู้หญิงมีสมองที่ใช้ในการตัดสินใจใหญ่กว่าผู้ชาย ทำให้ผู้ชายมีนิสัยชอบเสี่ยงมากกว่าผู้หญิง ข้อที่ 59 สายตาของผู้หญิงสามารถแยกแยะสีและรูปร่างได้ดีกว่าผู้ชายถึง 20% ข้อที่ 60 ผู้หญิงมีประสาทการรับกลิ่นที่ดีกว่าผู้ชาย ซึ่งช่วยให้สมัยโบราณ ผู้หญิงสามารถแยกแยะอาหารได้ว่าอันไหนมีพิษ อันไหนปลอดภัย เพื่อดูแลครอบครัว ข้อที่ 61 ผู้หญิงมีความสามารถในการอ่านสีหน้า ท่าทาง และน้ำเสียงได้ดีกว่าผู้ชาย ข้อที่ 62 ตามธรรมชาติแล้ว ผู้หญิงจะเมาเร็วกว่าผู้ชาย เพราะพวกเธอมีเอนไซม์ในกระเพาะที่สลายแอลกอฮอล์ได้น้อยกว่า ทำให้แอลกอฮอล์เข้ากระแสเลือดมากกว่าผู้ชาย แม้จะดื่มในปริมาณที่เท่ากันก็ตาม ข้อที่ 63 ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ผู้หญิงสามารถขับเครื่องบินได้ แต่ขับรถยนต์ไม่ได้ ข้อที่ 64 อาการกลัวสัตว์หรือแมลงมีพิษของผู้หญิงเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติ เพราะผู้หญิงมักมีสัญชาตญาณที่ต้องปกป้องลูกจากอันตรายต่างๆ ข้อที่ 65 เดิมทีรองเท้าส้นสูงถูกสร้างมาให้ผู้ชายใส่เพื่อแสดงถึงฐานะ และผู้หญิงจึงได้ใส่ทีหลัง และสิ่งที่นำรองเท้าส้นสูงกลับมาสู่วงการแฟชั่น ก็คือวงการหนังโป๊ช่วงศตวรรษที่ 19 ข้อที่ 66 บนโลกนี้มีผู้หญิง 2% ที่มี 3 หัวนม ข้อที่ 67 จากสถิติ ผู้หญิงมีโอกาสขับรถชนน้อยกว่าผู้ชาย ข้อที่ 68 ในสมัยกรีกโบราณ การขว้างแอปเปิลใส่ผู้หญิงถือเป็นการขอแต่งงาน ข้อที่ 69 ผลวิจัยชี้ว่าผู้หญิงเสียเวลานอน 2-3 ชั่วโมงทุกคืนกับการคิดเรื่องฟุ้งซ่าน ข้อที่ 70 คำถามของผู้หญิง 80% เป็นคำถามที่พวกเธอรู้คำตอบอยู่แล้ว สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ